เลขที่ออก 098 597
มึงอย่าจื้อ
098 597ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลที่1 งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565เลขที่ออก
เน้นเน้นไม่ใช่สามตัวแตกเลยเนี่ย 9เท่านั้น
098 597 โดยที่รางวัลที่1มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน 2 รางวัลค่ะ
จึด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  ชุดรวยชุดรวยโอ้ยหลักร้อย 5 9 4อ่ะตัวเน้นตัวเน้นตัวเน้น
เลขที่ถูกรางวัลคือ 098 596 098 596 และ
อย่าจื้อใบฟ้าก็ 57ล่างอะ
098 598
มาบนมาล่างหมดเลย จวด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 
098 598
<laughs> บนล่างบนล่างเด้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 ง
รางวัลที่1ที่2
กรีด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  ใครได้บ้างครับใครได้บ้างแตกตรงๆบนล่าง จวดจวด9เท่านั้น9เท่านั้น ใครได้บ้างครับใครได้บ้างขอเสียงหน่อย เจาะเจาะเจาะ ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยใครได้บ้างเอ่ยใครได้บ้างโอ้ยเต็มเต็มครับ บนล่าง บุรี ได้ทั้ง57 97เลยค่ะดีใจด้วยครับคุณเฉลิมพรเล่นชุดรวยเขาพอนะครับ ถ้าใคร งบน้อยนะครับชุดรวย3หาง94 95 97ขอเสียงหน่อยครับใครได้อีกใครได้อีกเดี๋ยวไปต่อฮานอยกัน จะ ดีใจด้วยครับทุกคนดีใจด้วย สวัสดีครับคุณบุญมี จวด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  โอ้โห ทุกคน เต็มเต็มครับเต็มเต็มโอ้ยมือสั่นเลย <laughs> เต็มเต็มครับเต็มเต็ม จวด นะครับโปรดสังเกตชุดรวย ชุดรวยชุดงบน้อยนะครับ9เท่านั้นนะครับ9เท่านั้น โอ้ยมือสั่นมือสั่น ใครได้บ้างใครได้บ้างรวยครับ <laughs> รวยรวยครับ รวยครับรวย จวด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 9เท่านั้น9เท่านั้นหลักร้อย5กับ2เอา5ใส่ผิดตัว บนล่างก็จวดแล้วครับทำเทคนิคธกส.ออมสินรัฐบาลบนล่าง แนวทาง3อย่างนะครับออมสิน3ตัวแตกบนล่างธกส.ตรงๆบน รัฐบาลบนล่าง จวดจวด ออกทะเบียนรถใหม่ของอาจารย์ด้วยนะเนี่ย ทะเบียนรถ789 <laughs> ขอเสียงหน่อยครับใครรวยอีกใครรวยอีก บนล่างเลยค่ะอาจารย์ มันหมานครับมันหมานคนหัวลุก <laughs> จวดจวด ใครได้มั่งเอ่ยใครได้มั่งเอ่ย ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อย ชุดรวยนะครับ3หาง94 95 97ก็รวยแล้วครับเล่นเลขท้าย ไอ้ที่วงกลมให้ มาหมดครับ <laughs> ไม่ได้ตามค่ะคุณสร้อย ทำเทคนิคครับออมสินแตกธกส.แตกและรัฐบาลมันจะไม่แตกได้ยังไง ไม่มีปัญหาครับวันอาจารย์ที่เล่นตั้งแต่วันที่9ที่10อย่ามาเล่นวันหวยออกอาจารย์ <laughs> บาท98 95อยู่ครับไม่เห็นอัน ดูรัฐบาลมีแต่ออมสินมีแต่9ทั้งนั้นเลยครับเดี๋ยวจะ รอรางวัลที่1เดี๋ยวตรวจก่อน เอาใหม่ครับทุกคนเอาใหม่ จวดจวดครับทุกคนจวดจวดโอ้ย นะทำเทคนิคทำเทคนิคออมสินธกส.รัฐบาลบนล่าง ออมสินแตกบน3ตัวแตกข้างบนนะครับธกส.ก็ตรงๆ อ่ะเจ๊จวด จะเอาฮานอยต่อไหมเนี่ย <laughs> ไม่เอาแล้วเนาะดีใจแล้วพอแล้วกรีดกรีดครับทุกคนกรีด อ่ะ ดีใจกับสมาชิกก่อนนะครับคงจะแค่นี้เดี๋ยว เช็คก่อน วันนี้เป็นวันของเรานะครับออมสินธกส.รัฐบาลบนล่าง ใครเล่นใบฟ้านะครับบนล่างใครเล่นชุดรวยได้บนนะครับ ได้บน9เท่านั้น9เท่านั้น เล่นชุด ประมาณนี้นะครับทุกคนนะดีใจกับสมาชิกในห้องก่อนเดี๋ยวเจอกัน งวดหน้า <laughs> งวดหน้าครับงวดหน้า โชคดีครับทุกคนโชคดี ประมาณ500,000 กว่า ล่างเล่นไป2บนน่าจะ3เล่นน้อย <laughs> ไม่รวมออมสินธกสนี่ ขอบคุณครับอาจารย์แนวทาง3ตัวท้ายด้วย3ตัวท้าย592นะครับ3ตัวท้าย592ดีใจครับ จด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 592ใบฟ้านะครับ592ตรงๆออกลอตเตอรี่